สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนที่เข้ามารับฟังคลิปข่าวสั้นของมี่นะคะ เข้ามาแล้วรบกวนช่วยกันกดไลค์กดแชร์ให้นิดนึงจ้า คลิปนี้ขอนำเสนอควันหลงเกี่ยวกับจดหมายปรีดี ซึ่งจริงๆตอนนี้เนี่ยเราคงจะต้องเปลี่ยน อาจจะไม่ได้เรียกจดหมายปรีดีดีไหม เพราะว่าตอนนี้มันน่าจะกลายเป็นเอกสารปรีดี แล้วก็น่าจะมีการเปิดเผยในวันนี้ใช่ไหมเอ่ย วันนี้วันที่ 5 มกราคม โอเค ควันหลงเอกสารปรีดี คุณเอ็ดดี้ อัษฎางค์ยมนาค นักวิชาการอิสระ ซึ่งปัจจุบันนี้ก็น่าจะอาศัยอยู่ที่ประเทศออสเตรเลีย ก็ได้เขียนบทความอันนี้ขึ้นมา แล้วก็เห็นว่าน่าสนใจนะคะ ก็เลยนำมาฝากทุกคนได้รับทราบกัน ก็เป็นหัวข้อสามสาวนะคะ ซึ่งเป็นภรรยาของ3อดีตนายกรัฐมนตรี ที่ใครหลายๆคนอาจจะยังไม่ทราบข้อมูลอันนี้ เรื่องนี้เนี่ยเขียนโพสต์เอาไว้เมื่อ3ปีครึ่งมาแล้ว แต่เนื่องจากขึ้นปีใหม่เป็นปรีดีเดย์ที่จะมีการเปิดจดหมายปรีดี แต่ก็มีนักประชาธิปไตยหัวใจคอมมิวนิสต์ดันไปเปิดจดหมายผิดซอง ก็เลยถือโอกาสเอาเรื่องเก่ามาเล่าใหม่บ้าง แต่เรื่องนี้เนี่ยรับรองไม่ผิดซองแน่นอน ท่านผู้หญิงพูนสุขพนมยงค์ คุณหญิงพจมาน ณ ป้อมเพชร ศาสตราจารย์ดร.ทันตแพทย์หญิงพิมเพนเวชชาชีวะ สามสาว สามภรรยาของสามอดีตนายก เครือญาติตระกูล ณ ป้อมเพชร ที่คุณหรือว่าใครๆอาจไม่เคยรู้ โดยอัษฎางค์ยมนาค เริ่มจากนางปิ่น พนมยงค์เป็นบุตรของนายเกริ่น และนางแก้วพนมยงค์ ต่อมานางปิ่นพนมยงค์ได้สมรสกับนายก๊กแซ่ตั้ง ที่อพยพมาจากเมืองจีนในสมัยในหลวงรัชกาลที่2 นายก๊กจึงใช้นามสกุลพนมยงค์ของภรรยา ปรีดีพนมยงค์เป็นบุตรของนายเสียง และนายเสียงเป็นบุตรของนายเกิด และนายเกิดเป็นบุตรของนายก๊กและนางปิ่น ปรีดีพนมยงค์และภรรยา ท่านผู้หญิงพูนสุขพนมยงค์สืบเชื้อสายเดียวกันมา โดยมีเชียดคนเดียวกัน ก็คือนายเกริ่นและนางแก้วพนมยงค์ ดังที่ปรีดีพนมยงค์ได้กล่าวเอาไว้ว่า ผมและภรรยาเกิดมาจากเชียดเดียวกัน เชียดคือพ่อหรือแม่ของทวด ท่านผู้หญิงพูนสุขเป็นธิดาคนที่ 5 ของมหาอมาตย์ตรี พระยาชัยวิชิตวิสิทธธรรมธาดา หรือขำณป้อมเพชร อธิบดีกรมราชทัณฑ์คนแรกของประเทศ โดยมีพี่น้อง 12 คน ท่านเป็นคนที่ 5 ส่วนคนที่ 6 คือนางอัมพาสุวรรณสอน เป็นยายของศาสตราจารย์ด็อกเตอร์ทันตแพทย์หญิงพิมเพ็ญเวชชาชีวะ ภริยาของนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ ศาสตราจารย์ด็อกเตอร์ทันตแพทย์หญิงพิมเพ็ญเวชชาชีวะ เป็นหลานยายของอัมพาสุวรรณสอน ซึ่งสกุลเดิมก็คือณป้อมเพชร อัมพาสุวรรณสอนเป็นธิดาของมหาอมาตย์ตรี พระยาชัยวิชิตวิสิทธธรรมธาดา อดีตอธิบดีกรมราชทัณฑ์คนแรก และคนสุดท้ายในระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์ อดีตผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรปราการ ผู้เป็นต้นสกุลณป้อมเพชร ซึ่งอัมพาสุวรรณสอนเป็นน้องสาวแท้ๆของท่านผู้หญิงพูนสุขพนมยงค์ ภริยาของปรีดีพนมยงค์ อดีตนายกรัฐมนตรี และก็ยังเป็นญาติกับคุณหญิงพจมานณป้อมเพชร ซึ่งสกุลเดิมนั้นก็คือดามาพงศ์ อดีตภรรยาทักษิณชินวัตร ซึ่งเป็นอดีตนายกรัฐมนตรี คุณหญิงพจมานณป้อมเพชร เป็นบุตรคนสุดท้องในจำนวน 4 คนของพลตำรวจโทเสมอดามาพงศ์ อดีตผู้ช่วยอธิบดีกรมตำรวจ และผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง กับพจนีณป้อมเพชร พจนีณป้อมเพชรสืบเชื้อสายมาจากพระยาชัยวิชิตสิทธิ สาตรา หรือว่านาค มีบุตรชายกับภริยานางหนึ่ง คือ พันตำรวจเอกพร้อมณป้อมเพชร ซึ่งเป็นคุณตาของคุณหญิงพจมาน เมื่อบิดาและมารดาได้หย่าร้างกัน มารดาซึ่งก็คือคุณพจนีได้กลับไปใช้นามสกุลก่อนสมรสนั่นก็คือณป้อมเพชร คุณหญิงพจมานชินวัตรเมื่อหย่าขาดจากทักษิณชินวัตรได้เปลี่ยนไปใช้นามสกุลณป้อมเพชรของคุณแม่ก็คือคุณพจนีณป้อมเพชร นามสกุลณป้อมเพชรเป็นนามสกุลพระราชทานจากในหลวงรัชกาลที่ 6 ซึ่งทรงมีความเห็นในการตั้งสกุลณป้อมเพชรว่า บรรพบุรุษสกุลนี้เป็นข้าในบ้านของในหลวงรัชกาลที่ 1 ตั้งบ้านอยู่บริเวณป้อมเพชร กรุงเก่า ในหลวงรัชกาลที่ 1 ทรงอุทิศที่บ้านเดิมของท่านให้ข้าหลวงเดิมตั้งถิ่นฐานที่อยู่บริเวณป้อมเพชรต่อๆกันมา จึงพระราชทานนามสกุลว่าณป้อมเพชร ต้นตระกูลณป้อมเพชรก็คือพระยาชัยวิชิตสิทธิสาตรา ได้เป็นผู้ช่วยสถานทูตณกรุงลอนดอนในปีพ.ศ. 2426 จนกระทั่งถึง ปีพ.ศ. 2429 พระยาชัยวิชิตสิทธิสาตราหรือนาคมีบุตรชายกับภริยานางหนึ่ง คือพันตำรวจเอกพร้อมณป้อมเพชร ซึ่งเป็นคุณตาของคุณหญิงพจมาน หลังจากพระยาชัยวิชิตสิทธิสาตรา กลับมายังสยาม ก็เป็นหนึ่งที่ร่วมลงนามในหนังสือกราบบังคมทูลในหลวงรัชกาลที่ 5 ว่าด้วยการเปลี่ยนแปลงการปกครองเป็นแบบรัฐสภา ซึ่งเป็นคณะแรกที่พูดในทำนองเรียกร้องเรื่องการปกครองระบอบประชาธิปไตยเป็นครั้งแรกในเมืองไทย ก่อนที่จะมีกบฏรศ. 130 ในสมัยของรัชกาลที่ 6 และคณะราษฎรในสมัยรัชกาลที่ 7 ต้นตระกูลณป้อมเพชรเป็นหนึ่งที่ร่วมลงนามในหนังสือกราบบังคมทูลในหลวงรัชกาลที่ 5 ว่าด้วยการเปลี่ยนแปลงการปกครองให้เป็นแบบรัฐสภา ซึ่งถือได้ว่าเป็นคณะแรกที่พูดในทำนองการเรียกร้องเรื่องการปกครองระบอบประชาธิปไตยเป็นครั้งแรกในประเทศไทย ในสมัยของรัชกาลที่ 5 ท่านผู้หญิงพูนสุขทายาทณป้อมเพชร ภริยาของปรีดีพนมยงค์ อดีตนายกรัฐมนตรี หัวหน้าคณะราษฎรผู้ทำการปฏิวัติเปลี่ยนแปลงการปกครองเป็นแบบรัฐสภา ในสมัยของรัชกาลที่ 7 คุณหญิงพจมาน ณ ป้อมเพชร ภรรยาทักษิณชินวัตร อดีตนายกรัฐมนตรีผู้สร้างปรากฏการณ์การเมืองในสมัยของรัชกาลที่ 9 ศาสตราจารย์ ดร.ทันตแพทย์หญิง พิมเพน เวชชาชีวะ ภริยาของนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ อดีตนายกรัฐมนตรี เป็นหลานยายของอัมพา สุวรรณศร ซึ่งสกุลเดิมก็คือณป้อมเพชร สรุป ท่านผู้หญิงพูนสุข ภรรยาของปรีดีพนมยงค์ คุณหญิงพจมาน ณ ป้อมเพชร ภรรยาของทักษิณชินวัตร และศาสตราจารย์ ดร.ทันตแพทย์หญิงพิมเพน เวชชาชีวะ ภริยาของนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ ถือว่าเป็นเครือญาติกันในสกุลณป้อมเพชรเหมือนกัน และนี่ก็คือสามสาว สามภรรยาของสามอดีตนายกรัฐมนตรี เครือญาติตระกูลณป้อมเพชรที่คุณอาจจะไม่เคยรู้มาก่อน ก็ถือว่าเป็นประวัติศาสตร์ที่น่าสนใจที่ สามสาว สามภริยา ซึ่งเป็นอดีตนายกรัฐมนตรีเนี่ยได้เป็นคนในตระกูลเดียวกันนะก็ถือว่าน่าสนใจไม่น้อย ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับฟังคลิปข่าวสั้น รับฟังแล้วสามารถแสดงความคิดเห็นได้ อย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับมี่ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ